ผมดัง
คอนเซปต์ของขบวนสีคือหงส์ฟ้าพญามังกรหมายถึงความยิ่งใหญ่ของสีฟ้า ประธานที่ปรึกษาคณะสี ท่านคุณครูสุบรรณ ดีดิลก ประธานคณะสี นายศักยะจันเทศ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับห้า
สีฟ้านี่ หมายถึงความเย็นความชุ่มฉ่ำ ความเต็มไปด้วย โอ้ขอเสียงสีฟ้าหน่อยครับผม บนหัวของธนากรมีงูด้วยนะครับ ต้องเรียกหนึ่งเก้าหนึ่งมาจับออกไหมครับผม ระวังงูต่อยหัวนะครับหรือทางบ้านเรียกว่าคนหัวงู ตัดภาพมาที่ภาพของขบวนสีฟ้า มีความสวยสดงดงามยิ่งใหญ่ตะการตา และมีเสลี่ยงเทิดพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรม พระนางเจ้าพระสิริกิติ์นะครับซึ่งแสดงถึงความจงรักภักดี ต่อ ประเทศชาติและพระมหากษัตริย์ของเราขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับสีฟ้าหน่อยครับผม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อาจารย์คณะสีฟ้านะครับ นำทีมมาด้วยอาจารย์ สุปันดีดิโลก ท่านเก่ามากครับผม ตามด้วย คุณครูวิชาญโพนอก ครูสุจิตาน้ำจำปา คุณครูประยูนสันดีคุณครูบุษกรศรีดามนและคุณครูอุมาพรพิมพ์ภักดีนะครับจะสังเกตได้ว่าอาจารย์ประจำคณะสีฟ้ามีแต่คนรอรอรอสวยสวยๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับผม ตามมาด้วยขบวนของทางสีฟ้านะครับ มาในคอนเซปต์ชาวนา love ประเทศไทย เป็นคอนเซปต์ที่แสดงให้ถึง ความจงรักภักดีต่อพื้นแผ่นดินไทยนะครับ มีความสวยสดงดงามตระการตา ตามแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เราอยู่อย่างพอประมาณ เดินชีวิตตามทางสายกลางไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป ชีวิตเราจะมีความสุขแน่นอนครับผม นี่คือขบวนเชียร์ลีดเดอร์ของทางสีฟ้านะครับ มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลย ทุกคณะสีนะครับ ก็มีเชียร์ลีดเดอร์สวยๆนั่น อาจจะหมายถึงว่าโรงเรียนบ้านไผ่ขอกห้าของเรา มีแต่นักเรียนที่มีความหล่อความสวยมาเป็นอันดับหนึ่ง ขอเสียงกรี๊ดให้กับโรงเรียนบ้านไผ่หน่อยครับ มาแล้วครับ นักมวยของทางสีฟ้า นั่นคือมวยโบราณ มวยโคราช ที่ฝึกซ้อมโดยอาจารย์เช้าวาทโยธา ติวเข้มมาเป็นอย่างดี เอื้อ ฟอกเน็กลงไปแล้ว ล้มลงไปแล้วครับ นั่นหมายถึงว่าชนชาติไทย มีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์ที่ยาวนานเกี่ยวกับการสืบสานวัฒนธรรม ท่านผอ.เบญจคุณบอกว่าอย่าลืมตบมือนะครับผม ตามมาด้วย มนต์เลียงของคณะสีฟ้า น่ารักกุ๊กกิ๊กกระดุกกระดิกสดใส สวยขาวหมวยเอ็กตัวเล็กจัดฟัน สุดยอดมากเลยครับผม ตามมาด้วยขบวนเชียร์ของทางสีฟ้า ซึ่ง มีความพร้อมเพรียงความสวยสดงดงามตะการตายิ่งใหญ่ มีเสียงที่ดังกังวาน อย่างกับเสียงฟ้าผ่านะครับ มันบ่งบอกหมายถึงความน่ารัก แป้งเด็กยังน่ารัก คนก็น่ารัก สีฟ้านี่มันสีความน่ารักจริงๆเลยครับขอเสียงกรี๊ดให้ดังสีฟ้าเลยครับผม สุดยอดมากครับ นั่นคือขบวนอาเซียนของทางสีฟ้านะครับ ซึ่งทุกขบวนของ ซึ่งทุกขบวนพาเหรดของทางโรงเรียนเรา จะสังเกตได้ว่าจะมีธงอาเซียนนะครับ เราจะก้าวเข้าสู่ความเป็นอาเซียนอย่างเต็มรูปแบบนะครับผม สีฟ้านะครับร่วมรณรงค์ ยาเสพติดมันแพงกินข้าวแกงดีกว่า โตมาด้วยน้ำนมอย่าเสียคนด้วยน้ำอีลำยอง สุดยอดมากเลยครับ สีฟ้ามีคนน่ารักสดใสจุกกิ๊ก มาแล้วครับวรรณคดีไทยของทางสีฟ้า อีเหนานะครับ หรือเรียกให้สุภาพเรียกว่าคุณเหนานะครับผม มาแล้วนะครับ ขบวนของผาแดงนางไอ ม้าตัวปักใหญ่กับผาแดงนางไอ สวยๆหล่อๆ และการรณรงค์ ชมปลอดภัยในสถานศึกษาซึ่งนำมาด้วย ท่านรองผู้อำนวยการ ท่านยุทธศิลป์แก้วยูสกุล ท่านอาจารย์พรนิภา ศรีวงศ์ ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์สุริยาย ถวายสุริยะฉายนะครับผม ขอกราบประทานอภัยเลยทีเดียวนะครับ ลิ้นอาจจะพันกันนิดนึง ไม่เป็นไรนะครับ นี่คือการรณรงค์ให้นักเรียนม่วงขาวรู้จักรักชีวิตของตัวเอง รักความปลอดภัยของตัวเองซึ่งเป็นการปลูกฝังที่ดีนะครับ กี่จะมีกี่โรงเรียนครับที่เข้าใจชีวิตของนักเรียนว่ามันสำคัญเพียงไหนขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนบ้านไผ่ด้วยครับผม